One, two, three, four, five. โอ้
Very good.
Very good.
I think you should drink water before, okay?
Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
And เร็ว two and three โอเค
ต้องให้แกถีบใช่ไหมคะ
เหนื่อย ให้แค่ทั้งงอทั้งถีบเลยค่ะ ช่วยกัน อ้าว and left side อึบ
You can do it.
One,
I give you time 2 months to go travel.
two and last one,
Thank you.
three. โอเค โอ้ย
<laughs>
แต่ก็ดีนะคะ ไม่มีข้อต่อยึดติดเลยใช้ได้ ขาเขินไม่บวม
เพราะว่าหนูไอ้นี่กายภาพทุกวันค่ะ
ขยับให้ตลอดใช่ไหม
กายภาพกับหัวเข่าที่มันจะมีท่าที่เป็นท่าแบบเนี้ยค่ะที่หนูทำ
เออ เยี่ยม
ท่าแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าดูใน YouTube มา
ได้แบบนั้นแหละ แบบที่คุณเมย์ทำเลย
ที่โอไม่ซนค่ะไม่อะไร
อย่างที่บอกว่าจริงๆแก้วมาแค่อาทิตย์ละวันก็เพียงพอแล้ว อาจจะมาเรื่องของฝึกนั่งเป็นหลัก เพราะว่าคุณเมย์พาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คือเรื่องขาไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าเรื่องนั่งเราก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าหนูก็พยายามพานั่งทุกวันคือหลังอาหาร
อ๋อใช่แบบนั้นแหละ ก็แบบนั้นเลย
หลังอาหารก็ให้แกนั่งแต่ว่าคือคอแกอะทรงตัวได้ไม่ค่อยดี
เอาช่วงหมายถึงว่ามันจะก้มลงใช่ไหมคะคุณเมย์
แต่ตอนนี้ดีขึ้นนะเมื่อวานเนี้ยตอนที่นั่งอ่ะแล้วคอคือแบบตั้งขึ้นไม่ก้มแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อเหรอ เห็นไหม
พอไปฝังเข็มครั้งหนึ่ง
เออ มันต้องพยายามอะไรที่ทำไม่ได้ทำบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วมันจะดีขึ้น
อันนี้คือท่าอะไรอะคะ
อันนี้ก็พยายามยืดตรงน่องให้เขาเพราะน่องเขาจะตึงมาก แต่ถ้าเขากระดกข้อเท้าได้เองให้เขากระดก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะติดค่ะคุณเมย์
เนี่ยเหรอคะ
ใช่
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ เอาตรงเนี้ยเราอะ ล็อกกับฝ่าเท้าคนไข้ ใช่ค่ะ แล้วก็ดัน
เนี่ยเหรอคะ
เออ เขาจะรู้สึกตึงๆ
ต้องทำกี่ครั้งอะคะ
หน้าตาเหมือนเจ็บ ประมาณ10ครั้งค่ะ คุณเมย์ทำติดกันหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
สอง
สอง
สาม
สาม ให้เรารู้สึกว่ามันตึงตรงน่องเนี่ย ก็คือใช้ได้สี่
สี่
เออ ห้า
ห้า หก
หก เจ็ดเอ้
Bear.
แปด เก้า
Yeah.
and 10 โอเคพวกข้อเท้าพวกเนี้ยไหนลองให้เขากระดกเอง อ่ะ
Try to move your feet yourself.
อ่ะ
Your
อย่างนั้นแหละ เนี่ยแล้วเราก็ช่วยเขาก็ได้ค่ะพร้อมๆกัน
toe.
I am no I told.
แต่มันจะขยับยากข้อเท้าอ่ะเราต้องขยับให้เขา
อ๋อค่ะ
เขาก็จะขยับได้แค่หัวแม่เท้า
แต่หนูก็ ทำ หนูก็ทำหมุนแบบนี้ทุกวันอยู่นะคะ
ใช่หมุนอย่างนั้นได้ค่ะช่วย
หนูก็ทำแบบเนี้ย
หมุน
ทุกวันอยู่
ใช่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  ใช่
ต้องช้าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่อยๆทำก็ลดปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บให้เขาด้วย อันนี้คือที่เราต้องช่วยขยับเพิ่มให้เขาเนาะอย่างอื่นก็คือให้เขาทำร่วมกับเรานั่นแหละอันไหนทำได้ก็ให้ทำเนาะอาจจะได้ไม่เต็มที่เหมือนที่เราทำให้แต่ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ทำเลยมันก็จะไม่ได้ออกแรงเลยเนาะ
อ๋อค่ะ
อ่ะ Can you move your leg one
ท่านี้ก็
please
ท่านี้ก็ได้ทำอยู่แต่ว่า
No, that way I cannot do it.
Oh, you can do it.
Before you say you cannot, you just have to do it.
Two three เหนื่อย <laughs> Four ไปเอ้าห้า อ่ะ
6
10 times. Are you okay? 6 7เยี่ยม 8 9แรงดีอยู่นะ
<laughs>
And left side. One ฮึบ two and three โอเค
You can do more, but I cannot.
ต้ องให้เขายกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ใช่ใช่
She said you need to do it yourself.
Yeah, I try.
หนึ่ง one ปึ๊บ
Oh.
two and three stop You rest 1 minute.
She said relax
โอเค
relax 1 minute.
1 minute โอเค เหนื่อยใช่ไหมเวลาเขาทำเยอะ
พออาบน้ำเสร็จจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ๆหมดแรงจะมีอีกท่าหนึ่งให้เขางอเข่างอสะโพกเนาะ อันนี้ โอเค แล้ว
Now she no balance.
โอ้ยไม่เป็นไร ไม่มี balance ก็ไม่เป็นไรโอเค
เราต้องทับเท้าเขาไว้ใช่ไหมคะ
ไม่อย่างนั้นมันจะ
อ๋อ
แบบ ไม่อย่างนั้นมันก็จะดันมาตรงปลายเท้าด้วยค่ะ
อ๋อ
She need
ทับไว้เบาๆนะไม่ได้กดจริงจังขนาดนั้นนะเดี๋ยวเขาเจ็บอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้เขายกก้น
ค่ะ ค่ะ
ให้ลอยขึ้นจากพื้น
หนูนะพยายามทำท่านี้หลายรอบ
ไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้แต่ก็ได้อยู่เป็นบางครั้งบางครั้งก็คือได้สูงแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่แบบว่าได้เท่าที่เราต้องการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยว move your hip upward up one and
โอ้ เย้
up two three ค่ะ and
เย
three
้
ฮึบ four เยี่ยมอ่ะหก อ่ะฮึบ อึบอึบอึบเจ็ด เฮ้ สู้ๆแปด
Bye.
เร็ว อึบ and 9 เยี่ยมโอ้ย
Yeah wow very high now.
last one เร็วอึบ 10โอ้
10
Oh.
very good time อ่ะ five six โอเค seven อ้าว8 9 and 10โอ้ เอาอีกไหม
No.
โอ้โหยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยยังไม่อ่ะ2อึ๊บ3
<laughs>
4 5 10 ครั้งนะคะ6 7
<laughs>
8ใช่ไหม 9
And then
10
20
20.
20เลยเหรอ
<laughs>
อ่ะ 11 12
Now you have a problem, then you have to do 20.
13
3 14 15เอาช่วยกันไอ้นี่สิช่วยกันนับสิอ่ะ17 18
Can you?
19
19
<laughs>
20
20โอเค โอเค9อ่ะ last one 10โอเค
Ah.
โอ้ยโอเคโอเค อึ๊บ one อึ๊บสองเล่นแรงแรงสามสี่ห้าอึ๊บหกอึ๊บเจ็ดฮึบแปดเก่งมากอึ๊บเก้าอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งอึ๊บ10โอเคเหนื่อยหรือยังเนี่ย
Are you tired?
โอ้โหยังไม่ เหนื่อย
Nobody believe you.
I am not angry, but I'm not tired.
<laughs>
โอ้ยแต่หน้าตานี่เหนื่อยแล้วเห็นแล้วหน้าตาเหนื่อย
She can see on you.
1 2 3 4 5 โอ้
Very good.
very good สุดยอดเก่งมากคือหน้าตาแบบเหนื่อยแล้ว
As you
เลยก็เหนื่อย
I think you should drink water before, okay?
are to
Give daddy water.
yeah.
Did you see his water? Okay.
น้ำนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้อีกสัก 2-3 ครั้งพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวนั่งกัน 4 5 โอ้ one time you have to do 5 times.
Okay.
Okay okay
Oh, ถึงไหมลูก
please hold your leg. Up 1 2 3 4 5 โอ้
What?
อ่ะตะแคงก่อน อ่ะให้เขางอเข่านะคะ
You have to move your knee up.
อ่ะ โอเค ตะแคง
On the side. You have to go on the side.
อันนี้ก็คือกลัวตกใช่ไหม
ใช่ใช่
สมมุติเราจับอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช้าๆนะค่อยๆไปนะ
Go to late.
อ่ะเอาขาสองข้างลง
At the line the bed.
อ่ะ โอเค
เออหลบลูกหลบ
ให้เขางอเข่างอสะโพกเนาะ แล้วก็เอาขาลงอย่างนี้
โอ้
นะคะโอเค Take your push put on hand โอเค อ่ะ
Push your hand.
หนึ่ง สองสามโอ้โห
งานยากอยู่นะน่ะ
โอ้ยากใช้ยาก
เพราะเขาตัวหนักเขาตัวหนัก
โอเค อ่ะ นี่แหละ อึ๊บ อ่ะดัน
หนูเคยทำท่าแบบนี้ให้เขาอยู่ค่ะ
ได้ไหม
ได้ก็พยายามให้เขานี่ balance อยู่ค่ะ
ได้
แต่บางครั้ง
นี่แหละท่านั่งที่ ต้องทำ
แกไม่อยากทำท่านี้เพราะว่าแกเหนื่อยก็เลยแบบ ช่วยยก
ไม่เป็นไร อ่ะพิง
โอ้เก่งจังเลยอะคุณหมอ
พิง
She can go up there. How she get up there? <laughs> เมื่อกี้
เราจะวางศีรษะได้ดีด้วยอ่ะ
Very good. Hey.
อ่ะเดี๋ยววานคุณเมย์จัดขาให้แกนิดนึง ให้ตรงๆเลยค่ะสวยงาม นี่มันจะเอียงๆหน่อยกลางๆออกเลยค่ะคุณเมย์
กลางเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะกลางๆพอแบบพอประมาณ
อ๋อ
โอเคนั่นแหละ อึ๊บ
Very good.
อ่ะ place your hand on your bed อ่ะ อึ๊บ
หนูไม่กล้าหนูกลัว
ก็ตกใช่ไหม
กลัวตก
ไม่เป็นไรนั่งแบบนี้เฉพาะวันที่แก้วมาก็ได้
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวนะ โอเค ตั้งตรง
Look at me.
เอโอเค
<laughs> Very good.
แล้วทะเลนิดนึง Are you trying? Really? ไม่อยากจะเชื่อเลย Last one
Yeah.
เนี่ยแกนั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ฝึกยก แขนยกขาอะไรเงี้ย
You make it. Very good.
โอเค โอเค Move your head. โอเค Right side and left side. And right and left. เวียนหัวหรือเปล่าเร็ว ขนาดนี้
Are you dizzy? ฮะ
Yeah.
เวียนหัว
เวียนหัวโอเคมองตรงมองตรง
Straight look at the camera.
โอเค อุ้ยแต่คอตั้งตรงนี่นะ
Your head is better now.
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวก็จะพยุง ด้านบนลงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงฝากคุณเมย์ดูแลข้างล่างเนาะเดี๋ยวถ้าขึ้นมาปุ๊บคุณเมย์พยุงขาเขาขึ้นมานะคะช่วยกัน
ค่ะ ได้ แล้วหนูต้องทำไงคะ
เดี๋ยวพอแก้วเอาลงปุ๊บ
อ๋อ
คุณเมย์เอาไหวไหมแก้วไหม แก้วดีกว่า
ได้อยู่ค่ะ
โอเค
Yeah.
ได
ให้แก้เป็นท่านี้แล้วมันจะไม่ไอ้นี่เหรอคะ
Come
นี่
Oh.
แล้วท่านี้มันจะไม่ทำให้แกเจ็บเหรอคะ
แป๊บเดียว
อ๋อ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว จริงๆอ่ะเราพยายามให้ลงให้นุ่มกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ว่าวันนี้อาจจะขลุกขลักทุลักทุเลนิดนึง
อ่ะกางแขน <laughs> Is he hit you?
No.
<laughs> That mean you get better on the left, on the left.
Left.
Okay, one more time. See. No, not to do like that. Let him hit you. Let the ball hit you. Take the hand out. <laughs> Good. Did he hit you?
No.
On the left now. On the left.
No, no, no.
<laughs> Cannot do with the left. One more time. Move this way so he can do. Okay.
What?
<laughs> ต่อย.